เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 มณฑลทหารบกที่ 26 จัดอบรมการจัดการความรู้ภายในหน่วย เรื่องการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง การจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการการจัดการความรู้ของมณฑลทหารบกที่ 26 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอดคล้องกับแผนขับเคลื่อนการจัดการความรู้ของกองทัพบก และแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ในหลักเกณฑ์ด้านคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติราชการให้เกิดประสิทธิภาพ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำงานเป็นทีม อันจะนำไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ และสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ ไปพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งการจัดอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมจากหน่วย ฝ่าย แผนก รวมทั้งหน่วยขึ้นตรงมณฑลทหารบกที่ 26 เข้าร่วมอบรม รวมทั้งสิ้น 27 นาย ณ ห้องประชุม กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 หลังใหม่